อนุโสตสูตร บุคคลผู้ไปตามกระแส ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกเป็นไฉน คือ บุคคลไปตามกระแส 1 บุคคลไปทวนกระแส 1 บุคคลดำรงตนได้มั่นคงแล้ว ไม่ตามและไม่ทวนกระแส 1 บุคคลข้ามถึงฝั่งขึ้นอยู่บนบกเป็นพราหมณ์ 1 บุคคลไปตามกระแสเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เสพกามด้วย ทำบาปกรรมด้วย นี้เรียกว่า บุคคลไปตามกระแส บุคคลไปทวนกระแสเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่เสพกาม และไม่ทำบาปกรรม แม้มีทุกกาย ทุกใจ กระทั่งร้องไห้ น้ำตานองหน้า ก็ยังประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ บริสุทธิ์อยู่ได้ นี้เรียกว่า บุคคลไปทวนกระแส บุคคลดำรงตนได้มั่นคงแล้ว เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะสิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำห้า เป็นโอปาติกะปรินิพพานในโลกที่เกิดนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา นี้เรียกว่า บุคคลดำรงตนได้มั่นคงแล้ว บุคคลข้ามถึงฝั่ง ขึ้นอยู่บนบกเป็นพราหมณ์ เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เพราะสิ้นอาสวะทั้งหลาย กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ ด้วยปัญญาอันยิ่ง ด้วยตนเอง สำเร็จอยู่ในปัจจุบัน นี้เรียกว่า บุคคลข้ามถึงฝั่ง ขึ้นอยู่บนบกเป็นพราหมณ์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่สำรวมในกาม ยังไม่สิ้นราคะ เป็นกามโภคี ผู้เสพกามตามปกติในโลกนี้ ชนเหล่านั้นชื่อว่า ผู้ไปตามกระแส ถูกตัณหาครอบงำไว้ ต้องเกิดและแก่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นแหละ ผู้เป็นปราชญ์ในโลกนี้ มีสติตั้งมั่น ไม่เสพกาม และไม่ทำบาป แม้มีทุกข์กายใจ ก็ละกามและบาปได้ ท่านเรียกบุคคลนั้นว่า ผู้ไปทวนกระแส คนใดละกิเลสห้าประการได้แล้ว มีสิกขาอันบริบูรณ์ มีอันไม่เสื่อมเป็นธรรมดา ได้วสีทางใจ มีอินทรีย์อันมั่นคง คนนั้นท่านเรียกว่า ผู้ดำรงตนได้มั่นคงแล้ว ธรรมทั้งหลาย ทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล อันบุคคลผู้ประกอบด้วยญาณใด กำจัดให้สิ้นไป ไม่มีอยู่ บุคคลนั้นเป็นผู้บรรลุซึ่งยอดความรู้ สำเร็จพรหมจรรย์ถึงที่สุดโลก ท่านเรียกว่าผู้ถึงฝั่งแล้ว อนุโสตสูตรที่5 จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 21 อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต ข้อที่ 5 หน้าที่ 7 ถึง 8